รวมที่พักชะอำหัวหินใหม่ปี 2023 ถึง 2024 ใน EP 2 1 พูลวิลล่าเปิดใหม่ติดทะเลหัวหิน โซนเขาเต่า เป็นแบบ 8 ห้องนอน เป็นชายหาดส่วนตัวสงบ มีทางเดินลงทะเลอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ มีเรือคายักบริการฟรีด้วยค่ะ โซนนั่งเล่นมาพร้อมกับเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนะคะ อุปกรณ์ครัวครบครันค่ะ ห้องนอนจะเป็นเตียงแบบ king size ห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะ ยังมีมุมนั่งชมพระอาทิตย์ตกทะเล บรรยากาศสวยมากๆเลยนะคะ 2 GM 26 พูลวิลล่าหัวหิน เป็นแบบ 4 ห้องนอน บ้านติดกับทะเลสไตล์โคโลเนีย พื้นที่ส่วนหน้าบ้านกว้างขวางสระว่ายน้ำพาโนรามาวิว 180 องศา แนบชิดกับทะเลหัวหิน และสามารถมองเห็นเกาะเต่าและเกาะสิงโตได้จากที่พักด้วยนะคะ มีเรือคายักบริการฟรีด้วยค่ะ โซนครัวในร่มพร้อมอุปกรณ์ครัวครบครัน และโต๊ะรับประทานอาหารชมบรรยากาศริมทะเลค่ะ ฟังเสียงคลื่นพร้อมชมวิวทะเลจากห้องนอนได้เลยนะคะ และยังมีโซนนั่ง outdoor พร้อมเตาปิ้งย่างบริการด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ 3. ไพเล พูลวิลล่าติดทะเลชะอำแบบ 5 ห้องนอนสระว่ายน้ำกระจกใส พร้อมที่นั่งชิลๆริมสระ มีอ่างจากุชชี่ริมทะเล และมีสนามหญ้าปิ้งย่าง บาร์บีคิวเหมาะสำหรับปาร์ตี้มากๆค่ะ ติดกับหาดส่วนตัวไม่มีถนนกั้นนะคะ ห้องนั่งเล่นมาพร้อมกับเครื่องเสียงและคาราโอเกะอย่างดีค่ะ เรามีอุปกรณ์ครัวครบครันให้พร้อมเลยนะคะ ฟังเสียงคลื่นพร้อมชมวิวทะเลจากห้องนอนได้เลยนะคะ ทุกมุมห้องจะมองเห็นบรรยากาศภายนอกตัวบ้านแบบนี้เลยนะคะ 4 สตูดิโอพูลวิลล่าชะอำ แบบ 2 ชั้น 3 ห้องนอน โดดเด่นด้วยกระจกใส ดูโปร่งโล่งสบาย ออกแบบมาให้สามารถมองเห็นวิวทะเลได้อย่างชัดเจน มาพร้อมกับสระว่ายน้ำระบบเกลือ บรรยากาศรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ติดชายหาดส่วนตัว เป็นสไตล์สแกนดิเนเวีย น่าพักมากๆค่ะ ทุกมุมห้องจะมองเห็นบรรยากาศภายนอกตัวบ้านแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนจะเป็นห้องนอน เงียบสงบ มองเห็นวิวทะเลแบบนี้เลยนะคะ และมีอ่างจากุชี่แช่น้ำชมวิวได้แบบ 180 องศาเลยค่ะ 5 Stay Story พูลวิลล่าหัวหิน แบบ 2 ห้องนอน เปิดประตูมาก็เจอทะเลเลย ใกล้อ่างเก็บน้ำเขาเต่า รองรับได้ถึง 8 ท่าน เดินทางสะดวกใกล้กรุงเทพ ขับรถเพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ห้องนอนเราจะมองเห็นวิวทะเลแบบนี้เลยนะคะ โซนนั่ง outdoor พร้อมเตาปิ้งย่าง บรรยากาศริมทะเลแบบนี้เลยค่ะ สนใจหลังไหนสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ banpakpoolvillathailand.com ค่ะ